ปั๊ม โอ้ยโอ้ย โอ้ยหนูเจ็บหนูเจ็บหนูเจ็บ
พี่ออกไปก่อนก็ได้พี่ ออกไปเล่นก่อนก็ได้
The airdrop is
นี่ไงน็อกกลางอากาศพี่ดิ
เฮ้ยข้างข้างข้างค่ะ โอ้ยพี่มาเจอพี่ไปช่วยหนูด้วยโอ้ย เวรเอ้ยเออ ไอหา
หลุยโดนยับนะหลุย
อุ้ย น้ำเยอะ เขาบอก แน่
เจ็บมากๆเจ็บมากๆ3นะ เออ แต่ออก 7-3เล่นสโมก
อ๋อจะทำ
เค
อ้าว
ก็เก็บของแล้วเติมของ
มัน มันจะอยู่ที่แท็บไหน
มาตรงหลุยก่อนมาตรงหลุยก่อนมาตรงหลุยก่อน
เอาดูยังไงวะ ผมเพิ่งเห็นนะ
หลุยเบอร์2 JK
อ๋อ
สวย
นี่เนี่ย มันนี่
สโมกในสโมกผมไม่ค่อยอ่าน
จบจบ
อ๋อนี่ไง
เอาฮอมาเลย ก่อแตกก่อแตกเล่น RPG เหลือ ไอทางฝั่งไม่เป็นไรไอ ยังอยู่ไกลอยู่โซน โซนนั้น โอ้ยหลุยเห็นแสงป่ะ แม่รถผีชน เอาตัวหลังฮะ ตัวหลังเจ็บ ไอตัวหลังก่อแตกไปแล้ว
วินไม่ต้องไปแล้วมั้ง
อุ้ยอ่ะ
มาแล้วปะ
รอมารอมาเฮ้ยวันนี้ตาตาคอเกมไว้เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะรอมา
ตัด
เล่นก่อน
โอ้แหลกมากพี่
น็อกตัว
แฮกแล้วแฮกป้อมแล้วครับ แล้วก็
หน้าพี่โอ๊ตมีอยู่นะครับผม
รถผีมาอีก
โอ๊ตก็ไม่ถือล็อกพรวิ่งมา
โดนสามตัว
ตัวหนึ่งล้มไปแล้ว
พี่ระวังนะระวังนะนี่ฮารุกะด้านหลังด้านหลังด้านหลังรถระวัง สวยครับ
โอ้ยกระสุนหมด
ยังดึงได้อยู่เหรอ เดี๋ยวพี่ขยับตีนให้พี่ขยับตีน
พี่ลุยพี่ลุยไปเลยพี่ลุยพี่ลุยไปเลย เดี๋ยวต่อแท็กไอ้นี่ใกล้ๆให้ ที่น้องมันมาไกล
โอ้นี่ไง
น่าจะ
เขาเล่นบนเสาแบบปั๊มได้เรื่อยๆ
เฮ้ย อันนี้มันคนละตี้แล้วดิเต็มตี้เลยนะระวังนะ อ๋อเขาโดนหมู ไอ้แม็กโยกแบบลูกกระสุนได้ โอ้ ล้มหนึ่ง อยู่ตรงไกล อ้าวมีอีกตัวเหรอ โอเค
เจ็บเจ็บ
นี่ไงน็อกกลางอากาศไปดิ
เอ๊ะ ตัวนึงอ่ะ
ไปฟิล์ม
ไม่
ไม่ใส่ร้านใจร้านเลย เจอเบสของดาดิสองสี่
โหลดหายโหลดหายฟิล์ม
โอ้สไลด์ขนาดนี้ตูดเปิดแล้วมั้ง
อุ้ย
สวย
เฮ้ยสวย
นั่นสัตว์
Victory is in your veins. You know it, and you will not negotiate. Just fight it, and be transformed. 'Cause when the fire's at my feet again, and the vultures all start circling, they're whispering, you're out of time, but still I rise. This is no mistake, no accident. When you think the final nail is in, think again. Don't be surprised, I will still rise.
ตัว